I chase my dreams with a fire that won't slow. No one can deter, no matter how they beat down. I leap from heights where uncertainty does grow. I shut tight to the unknown, I be slow. I'm soaring high where the brave hearts know. Guided by faith through the winds that blow, the spirits abound that embrace the glow. Now lift me up wherever I may go. I chase my dreams with a fire that won't slow. No one can deter, no matter how they beat down. I leap from heights where uncertainty does grow. I shine tight to the unknown, I be slow. I'm soaring high where the brave hearts know. Guided by faith through the winds that blow, the spirits abound that embrace the glow. Lift me up wherever I may go.
ก็กดเลย เดี๋ยวนะปึ๊บ อ่ะ โอเค
จับไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะหล่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ของโวซาโดอะ อ่า คุณหน้า
หรือว่า
ใช่ คุณหน้า ใช่ เคยสั่งจากของน้องใน TikTok อะ จำได้
วิ
ชื่ออะไรนะคะ
ตกใจมาก
แนะนำตัวหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิมค่ะ
แนะนำร้านด้วยค่ะ
อ่ามาจากช่องโวซาโดห้าสองนะคะ เป็นขนตาแม่เหล็กโวซาโดค่ะใช้ดีมากค่ะ
อ่า
บอกต่อค่ะ คุ้มมากบอกเลย มาเจอกับคิมตีห้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ ในไลฟ์สด TikTok โวซาโดห้าสองนะคะ
ไอ้ยา อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ อันนี้คุณแม่น้องคิมค่ะ นึกว่า นึกว่าพี่สาวค่ะ
พี่สาวก็ได้ค่ะ ออกนอกบ้านเป็นพี่สาว ใช่ไหมคุณเลยใช่ไหมคะ
คุณเลยคุณไอซ์
หรือว่าเราอาจจะ
ใช่พอบอกเราใช่เลยออร่า ป้าป๋าปิยะนะคะป้าป๋าของทุกคน วันนี้ ป้าป๋าปิยะนะคะป้าป๋าของทุกคน <laughs> วันนี้เรามาล่องเรือกันเนาะ
ฮะ
เป็นฤกษ์งามยามดีที่ในกลุ่ม ทวินเฟลมได้มา เจอกันพบเจอกันเป็นครั้งแรก เอาจริงๆแล้ว
เอานี่ไลฟ์เหรอ
ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้ากันเลยเนาะทุกคนรู้จักกัน แต่เพิ่งมาเจอตัวจริงกันครั้งแรกนะคะ ทุกคนน่ารักมากค่ะ ไวท์ดีมากฟลู <laughs> story นะคะ คนสวยมากค่ะ
story เคลื่อนไหวได้ค่ะ
เคลื่อนไหวได้นะคะ
I'm soaring high where the brave hearts go. Guided by faith through the winds that blow. The spirit around and embrace the glow. Now lift me up wherever I may go. I chase my dreams with a fire that won't slow. No one can deter, no matter how they beat down. I leap from heights where uncertainty does grow. Passion tied to the unknown, I be still. I'm soaring high where the brave hearts know. Guided by faith through the winds that blow. The spirits abound and embrace the glow. Now lift me up wherever I may go. I chase my dreams with a fire that won't slow. No one can deter, no matter how they beat down. I leap from heights where uncertainty does grow. Passion tied to the unknown, I be still.
I'm soaring high where the brave hearts go, guided by faith through the winds that blow. The spirits abound, let embrace the glow. Lift me up wherever I may go.
ครั้งแรกกับ Private White Party Meet and Greet จากช่อง Grace Journey งานสุด Exclusive เลยสำหรับสายจิตวิญญาณมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวก และสร้างความหมายสร้าง community ดีๆ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและแสงสว่าง งานนี้สุดพิเศษสำหรับสายจิตวิญญาณเลยค่ะทุกคนที่จะทำให้คุณเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า แบบปังสุดๆ นี่เลยวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าถึง หก โมงเย็น รวมแล้ว เจ็ด ชั่วโมงด้วยกันอัดแน่นด้วยกิจกรรมสุดพิเศษเลยนะคะ และสถานที่ลับสุด Exclusive สำหรับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นที่จะรู้ว่าเราจัดกันที่ไหน <laughs> ก็จะเป็นความลับอะเนาะ มันคือ private party มันก็ต้อง private หน่อยเนาะ แต่กิจกรรมเนี่ยไฮไลท์เพียบ ยกตัวอย่างเลยนะ ก็คือพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ เออ คือการชำระล้างพลังงานลบ เปิดทางให้พลังงานดีๆไหลเข้ามาหาเรา เพื่อการใช้ชีวิตอย่างไหลลื่นตลอดปีนะคะ และเสียงสมาธิด้วยขันทิเบต เพื่อผ่อนคลายและเยียวยาจิตใจ สัมภาษณ์แขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาพูดเรื่อง ทวินเฟลม หรือเส้นทาง ทวินเฟลม หรือประสบการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่ตื่นรู้จนถึงปีนี้เลยนะคะ และจบวันกันแบบฟินๆด้วยคาราโอเกะปาร์ตี้ สาม ชั่วโมงเต็ม ใครร้องเพลงได้ใครชอบร้องเพลง ใครชอบแดนซ์ชอบเต้นเป็นกองเชียร์ งานนี้ห้ามพลาด พิเศษแขกรับเชิญของเราตัวแม่ตัวพ่อตัวจริงนะคะ ก็จะมีคุณพลอย น้องพลอยจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการ manifestation ถ้าใครติดตามเธออยู่อาจจะรู้จักน้องพลอยดีอยู่แล้วนะคะ และคุณเอลลี่ สาวเก่ง ที่มากด้วยความสามารถสายจิตวิญญาณของเราเป็นตัวแม่ตัวท็อปและเป็น healer ด้วย คุณแชมป์ผู้ถ่ายทอดความรักแบบไร้เงื่อนไข บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้ ที่นั่งมีแค่ ยี่สิบ ที่เท่านั้นนะ ใครอยากมารีบลงทะเบียนด่วนติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ at Grace Journey เราจะใส่ข้อมูลไว้ในคลิปนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วมาเจอกันนะคะทุกคน